สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ ผมพาเพื่อนๆมายืนอยู่ เขื่อนริมโขงนะครับ นี่จะเป็น คลิปแรกที่ผม จะลง ใน ช่อง YouTube ช่องใหม่ที่ชื่อว่า MR.GREEN นะครับ เป็นช่องใหม่ที่ผมทำ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ใช้ ชีวิต ประจำวันของผมนะครับ เป็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ของผมและการเดินทางของผมนะครับ ส่วนช่อง นรินทร์เอนเตอร์เทนเมนต์ผมจะเน้นเรื่องสาระและความรู้ เกี่ยวกับบ้านๆ แถวที่อยู่ และก็การเดินทางด้วยเช่นกันครับ แต่ว่า ช่อง MR.GREEN นี้ผมจะเน้น ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของผมนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคน กดติดตาม ที่ช่องใหม่ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ พาเพื่อนมาดูแปลงผัก ที่อยู่ริมโขง ของผมนะครับ แต่ว่านี่ จะเป็น แปลงของคุณป้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก หอมแล้วก็กระเทียมนะครับ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลง หอม ส่วนข้างบนก็จะเป็นกระเทียม อันนี้เขาเรียกว่า แปลงปลูก ลักษณะขั้นบันไดนะครับ อันนี้จะเป็นหอม ก็ข้อดีของ แปลงปลูกที่อยู่ริมโขง ที่ใช้หน้าดินริมโขง คือมันจะมีความชุ่มชื้นนะครับ ถ้า เราลด น้ำทีก็ สี่ห้าวันหรือเป็นอาทิตย์ ค่อยมาลดอีกทีก็ได้นะครับ เพราะมันชุ่มน้ำอุ้มน้ำได้ดีมาก อันนี้ก็เป็น แปลงผักของคุณแม่ที่ผมเคยมาช่วย ท่านทำนะครับ นี่ พอน้ำลดลงไปอีกแล้วก็ คุณแม่ก็เริ่มทำแปลงลงไปเรื่อยๆครับ จะเห็นว่ามันจะเป็น ขั้นบันไดนะครับ ต้องทำลักษณะขั้นบันไดเพราะมันมีความลาดชันมาก ก็จะมีปลูก หอม แล้วก็มี กระเทียมด้วยเช่นกันเหมือนกับของคุณป้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นถั่ว ลันเตา แปลงนี้ก็ เป็นแปลงผักกาดก็เริ่ม งอก ขึ้นมานิดนึงแล้วครับ ตอนนี้ก็เพาะต้นกล้าสำหรับจะปลูก มะเขือ เทศด้วย แล้วก็มี พวก ข้าวโพดนะครับ อันนี้ที่ ปลูกก่อน ก็เริ่มโตแล้ว อันนี้เป็นมะเขือเทศ ก็ลอง ใช้ไม้มาปักทำข้างไว้ครับ แต่ก่อน เขา แถวบ้านเขาไม่ชอบ ทำข้างต้นมะเขือครับ ขณะผมมาปักดูแม่ยังถามว่า มาปักทำไม จะลองทำดูครับ อันนี้ก็เป็น ต้นข้าวโพดครับ จะอยู่ฝั่งนี้ต้นข้าวโพด นี่ครับ นี่ครับยังชุ่มอยู่เลย รถตั้ง สองสามวันก่อน ข้อดีของดินหน้าดินของ ริมโขงก็จะดีอย่างนี้ครับ คือมันจะชุ่มน้ำ มองก็เห็นวิว ตามริมโขงครับ ส่วนอีกข้างบน ตอนนี้ก็ ผมก็เริ่มถาง แล้วก็เผาให้คุณแม่นะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็น ที่ปลูกมะเขือเช่นกันครับ จนไปถึงตรงนู้นแล้วครับ ตอนนี้ต้องรอให้แห้งนิดนึงแล้วก็เผา แต่ก่อนนี้รกมาก ตอนที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนดูนะครับ ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนน้ำก็ จะให้แม่หิ้วมาก็ไม่ได้ครับ พอดี ผมก็มีปั๊มน้ำ ตัวหนึ่งนะครับ พอที่จะปั๊มขึ้นมาได้ เป็นปั๊มแบตเตอรี่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ได้นานเหมือนกัน ช่วงนี้ก็ น้ำก็เริ่มลดลงมากแล้วครับ แม่น้ำโขง น้ำนี้จะเห็นใสมากเลยครับ กิจวัตรอย่างหนึ่งที่ผมต้องมา ดูแลก็คือเรือของคุณพ่อนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแล ไปก่อน เผื่อมีเวลากับเพื่อนอะไรก็ เอาไป ลุยใส่เบ็ด หาปลา นี้ก็จะเป็น ท่า ริมโขงครับช่วงนี้ มันจะไม่รกครับเป็นหน้าแล้ง ต้นไม้จะขึ้นน้อย น้ำจะใส ก็ใกล้จะเป็นช่วง ปลาเริ่ม จะมาแล้วครับ ภาษาบ้านๆก็ปลาเขียบใกล้ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ว่าภาษา ไทยเขาเรียกว่าปลาอะไร ตอนนี้เขาเตรียม พวกด่างพวกมองนะครับสำหรับมาไหล เป็นมอง สองครึ่งมองสามมองสี่ครับประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของผมครับ ฝากกดติดตาม เพื่อเดินทาง ดูการใช้ชีวิต ไลฟ์สไตล์ ในฉบับของ ผม เขียว จีเนโกหรือ MR.GREEN นะครับ ขอบคุณมากครับ